ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแจกสูตรเต้าหู้ผัดหมูสับกันจ้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ หมูของเรา 200 กรัม เจซี่เลือกส่วนของไหล่ของหมูนะจ๊ะ นำมาผ่าเป็นชิ้นๆ แล้วก็สับให้ละเอียดแบบนี้ ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ต้นหอมหั่นเป็นชิ้นๆ ขิงของเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นก็สับให้ละเอียดเลยจ้า ประมาณนี้ กระเทียมประมาณ 4 กลีบ ทุบให้แหลกเลย พริกแดงของเราหั่นเป็นชิ้นๆ พริกแดงจะเยอะหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความเผ็ดที่เราต้องการนะจ๊ะ เชือดเป็นชิ้นๆ ชิ้นประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เต้าหู้ของเราจะเอาเต้าหู้ที่เป็นนุ่มๆแบบนั้นก็ได้ หรือเต้าหู้ทอดแบบเจซี่แบบนี้ก็ได้ ที่แข็งไม่ใช่อะไรเพราะว่าไปใส่ในช่องฟรีซ มันเลยแข็งแบบนี้นะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นๆเลย หลังจากนั้นเรามาเตรียมซอสปรุงรสกันเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำแต่งสี 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยผงแล้วแต่ใจชอบเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะ วิธีนี้ตอนผัดจะได้ง่ายๆ หยิบมาโรยลงไปในกระทะเลยก็เป็นอันเสร็จนี่ ตอนนี้เรามาเตรียมแป้งน้ำข้าวโพดจ้ะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนชาตามมาด้วยน้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน นี่เอาไว้โรยทีหลังนะจ๊ะ โอเค วัตถุดิบพร้อมเรามาลงมือกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อน น้ำมันร้อนแล้วนำหมูสับของเราลงไปผัดก่อนเลยจ้ะ ผัดให้หอมผัดให้สุกเลยนะจ๊ะ ระหว่างผัดมันจะแห้งๆแบบนี้ไม่ต้องกลัว เติมน้ำลงไปเลย 3 ช้อนโต๊ะ ผัดเข้าไปเลยจ้ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ พอหมูสุกแล้วเราค่อยใส่พริก กระเทียมแล้วก็ขิงของเราลงไปได้เลย ตามมาด้วยเต้าหู้ด้วย ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ผัดให้สุกเลย ผัดไปผัดมากลิ่นเริ่มมาละ ขอบอกเลยว่าหอมสุดๆเลย โอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำปรุงรสของเราลงไปได้เลย เห็นไหมง่ายเลย เทลงไปก็เป็นอันเสร็จ ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ช่วงนี้ ให้น้ำซอสซึมเข้าไปในตัวเนื้อ ซึมเข้าไปในตัวเต้าหู้ พอได้ที่แล้วเราค่อยใส่น้ำของแป้งข้าวโพดลงไปเลยจ้ะ ใส่นิดๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยคนมัน ถ้ามันเหนียวประมาณนี้ ประมาณที่เราต้องการแล้วก็โอเคเลยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่อยใส่ต้นหอมลงไป เอาไว้แต่งสีนะจ๊ะ นี่ผัดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมนูง่ายๆ ลองฝึกไว้นะจ๊ะ ติดบ้าน อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ อยากกินอะไรไวๆ นี่ เมนูนี้เลยขอบอกว่าอร่อยสุดๆ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย